สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการมัดเชือกกระถางต้นไม้แบบนี้นะครับเนี่ย เพื่อไว้ห้อยโชว์นะครับหน้าบ้านนะครับสวยๆนะครับ วิธีการมัดนะครับก็มัดนะครับแล้วก็ห้อยไว้ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมวิธีการมัดกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเตรียมเชือกมานะครับ1เส้นนะครับแบบนี้ ก็ความยาวนะครับเราก็กะตามตัวกระถางของเรานะครับ ให้เราเตรียมเชือกมานะครับแล้วก็ ทบเชือกนะครับไป แบบนี้ ตรงนี้ให้ทำเป็น วงกลมนะครับไว้แบบนี้นะครับ แล้วนำกระถางที่เราจะทำ ไว้โชว์นะครับวางทับ ให้วางกึ่งกลางนะครับของ เชือกปมนะครับตรงนี้ วางไปเลย แล้วนำ ปลายเชือกตัวนี้นะครับ มา คล้องที่ห่วงวงกลมตัวนี้ นี่นะครับเชือก2เส้นนี้นะครับให้อยู่ใน ลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แบบนี้นะครับแล้ว เชือกตรงนี้นะครับก็ทบกลับมา ฝั่งนี้ นี่นะครับ แล้วให้นำเชือก2เส้นนี้นะครับมาวางทับ ข้างบนนี้ ทำเหมือนกันนะครับ แล้วให้ดึงเชือกเส้นตัวนี้นะครับ ทั้งสองเส้นนะครับขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาเลย แล้วเราก็ขยับ ให้มันรั้งตัวกระถางของเรานะครับ ว่าเราจะต้องการรั้งจุดไหนนะครับเราก็ดึง นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเห็นไหม มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลย นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ วิธีมัดเชือกห้อยกระถางนะครับ เพื่อ ห้อยโชว์หน้าบ้านนะครับ หรือเราต้องการห้อยสิ่งของต่างๆนะครับ ที่เป็นรูปกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่หลุดนะครับ ใต้ล่างนะครับ ก็นี่ครับจะล้างไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อรับน้ำหนักนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ